สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับการ์เด้นนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับการ์เด้นนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันเลยนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนนะนี่ก็มานะครับนะ ตอนนี้ทุกคนก็นะทุกคนนะครับ มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะจากคลิปที่แล้วไหมคำตอบ นี่เลยนะครับ ตรงกรอบนี่เลยนะครับ กรอบสีเทาๆนั่นแหละจากตอนนั้นมันเป็นสีขาวมันเป็นสีเทาแล้วนะครับ เพราะนั้นทุกคนนะครับ นะทุกคนนะครับ เพราะทำไมเหรอนะฮะทุกคนนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกอันไหนก็ได้นะครับจะเป็นสีไหนก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ นะฮะทุกคนนะครับ เรา ชอบสีไหนเอาสีนั้นได้เลยนะครับ ไม่ต้อง แปลกใจนะครับ ว่าทำไมมันเปลี่ยนไปทุกๆวันนะครับ เพราะเรา ทำมันทุกวันนะครับ มันก็ได้ทุกวัน สาระวันนี้คือต้นกำเนิดของพายุหมุนเขตร้อน มาครับว่าพายุหมุนเขตร้อนก็มาเลย มาไม่พังก็ให้รู้ไป เริ่มต้นด้วยการมีความกดอากาศต่ำ บนมหาสมุทร พอมันเกิดความกดอากาศต่ำใช่ไหม มันก็จะทำให้เกิดลมนะครับ แล้วลมมันและความกดอากาศต่ำเอง ลมก็จะทำให้เกิดการหมุนวน แล้ว ก็จะทำให้เกิดเมฆนะครับ เมฆอาจจะทำให้เกิดเมฆฝนได้นะครับ นะฮะทุกคนนะครับ พอมันกลายเป็นเมฆฝนแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เกิดฝนคะนองก่อนนะครับ แล้วฝนจะค่อยตกแล้วฝนหรือขนาดของพายุ จะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมันแรงถึงระดับหนึ่งจะเรียกว่าพายุเดชันนะครับ ส่วนถ้ามันแรงกว่านั้นอีกก็คือกลายเป็นพายุโซนร้อนนะครับ ตาของพายุจะยังไม่ชัดเจน มากเท่าไหร่ แต่มันแรงไปอีกก็จะกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นเฮอริเคนไซโคลนนะครับ ที่มีความรุนแรงอย่างมากเลยนะครับ บอกเลยนะทุกคนนะครับกำลังแรงจริงๆนะครับ นะครับ บอกเลยนะทุกคนนะครับ มันจะมีการพัดพาของความกดอากาศต่ำนะครับ สาระที่เรื่องนี้ทุกคนนะครับจะเป็นการที่เรา จะให้ความรู้เกี่ยวกับทุกคนว่า พายุหมุนเขตร้อนหากเกิดขึ้นในรอบต่อไป แล้วมันจะส่งผลกระทบอย่างไงบ้าง วันนี้เราจะมาสอนกันนะครับ โอเคเลยนะทุกคนนะครับพายุหมุนเขตร้อนนะครับเป็นอีกปรากฏการณ์ธรรมชาติหนึ่งที่สร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงนะครับ พอมาสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงก็จะทำให้เกิดเรื่อง บ้านที่อาจจะพังได้นะครับ พอบ้านคนมันเกิดความเสียหายปุ๊บ มันก็จะทำให้เกิดอะไรล่ะ ความหายนะที่เกิดขึ้นนะครับ สภาพอากาศอาจเกินมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นไม่ประมาทกันเลยกับที่เรา เรื่องสภาพอากาศนะครับ นะทุกคนเนี่ยตัวอักษรมันจะยิ่งเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในทุกๆวันตัวอักษรจะยิ่งเปลี่ยนแปลงไปทุกๆวัน นะครับ กระแสลมในชั้นบรรยากาศตอนนี้นะครับ ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับมันอาจจะพัดไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสาระวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้าวันไหนว่างเราจะมาบอกว่ากระแสลมในชั้นบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง มันมี8ทิศก็คือมันมี8ทิศนะครับ นะฮะทุกคนนะครับ ตก มันมี1วนก็คือ360องศานะครับดังนั้น ตกเทียก็คือ45องศาได้เลยนะครับ ใช่ไหมตกเทียหนึ่งก็45แล้วนะครับ ทุกคนนะครับ โอ้โหแรงจริงๆรถนะครับ ซึ่งนะครับหนึ่งกระแสลมที่จะพัดมานะครับ กระแสลมในทุกระดับความสูง1กิโลเมตรนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับความสูงทุก1กิโลเมตรนะครับกระแสลมจะเปลี่ยนแปลงจากชั้นพื้นดินนะครับทุก1กิโลเมตรนะครับลมก็จะแรงขึ้น5กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะทุกคนนะครับ ทุกคน ทุกความสูง1กิโลเมตรมันจะเปลี่ยนแปลงประมาณ36องศา นะครับ ไม่ใช่36องศาที่เป็นอุณหภูมินะ36องศาทิศนะครับทิศทางจะเปลี่ยนไปประมาณ36องศานะครับ มาที่นะทุกคนและลมข้างบน จะแรงกว่าด้านล่างเรื่อยๆจนไปถึงระดับความสูง30กิโลเมตร และหลังจากนั้นเมื่อขึ้นเป็นความสูงที่มากกว่านั้น ลมจะค่อยๆอ่อนลง ลมในชั้นบรรยากาศของเรา นะฮะทุกคนยังคงเพิ่มขึ้นไปจนได้นะครับ เช่นถ้าลมวันนี้นะ 4.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม แสดงว่าอีก10แปลว่าเราอยู่ความสูง10กิโลเมตรมันจะแรงขึ้นเป็น 54.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะทุกคนนะครับ แล้วเราขึ้นไปที่ความสูงระดับ120เมตรไม่ใช่ประมาณ20กิโลเมตร ลมจะเป็น 104.3 ถ้า30กิโลเมตรก็เป็น 154.3 เอง ทุกระดับความสูง1กิโลเมตรลมจะเปลี่ยนทิศประมาณ36องศาทิศเลยนะครับ บอกเลยนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ ในรอบหนึ่งในทุกระดับความสูง10กิโลเมตรลมก็จะเปลี่ยนทิศกลับมานะครับ จนถึงระดับความสูง50กิโลเมตรนี่คือลมจะไม่สามารถพัดได้ต่อไปนะครับ ลมจะไม่สามารถพัดได้ที่ระดับความสูง50กิโลเมตรแม้ลมชั้นระดับความสูง30กิโลเมตรจะแรงแค่ไหน ก็ไม่สามารถพัดพาได้นะครับ ลมชั้นระดับความสูง30กิโลเมตรเป็นชั้นระดับที่ลมสามารถมีความรุนแรงได้มากที่สุด นะครับ ต้อง บางที่อาจแรงได้แค่ประมาณไม่กี่เท่าไม่กี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปจนถึงบางที่ที่แรงได้มากถึง 300-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะครับ บอกเลยนะทุกคนนะครับลมสามารถแรงได้สูงสุด500ก็มีแล้วนะครับที่สามารถแรงได้สุดขนาดนั้นมันโหดมากๆเลยนะครับ โหด โหดเหี้ยจริงๆนะครับ โหดทีทุกคน สภาพอากาศนะครับ นะทุกคนนะครับเราอยากดูกับสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันรุนแรง ก็อาจจะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ เราจะไม่พลาดนะครับ สภาพอากาศของเรานะครับยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ กระแสลมจะเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันนะครับ บอกเลยนะครับ เราอยู่สูงขึ้นไปลมก็ยิ่งแรงนะครับ ลมก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับในกระแสชั้นบรรยากาศนะครับ ที่ระดับความสูง 1,500 เมตรลมจะแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่ 7.5 นะครับคำตอบดังนั้น ความสูงของเรา 7.3 ก็คือ 7.3 นะครับลมในความระดับความสูงของเรา นะครับ ดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณเท่าไหร่ ลมจะเป็นเท่าไหร่นะครับคำนวณออกมาแล้ว จุดหลังจุดก็คือต้องเป็นเลข8นะครับ นั้นต้องเป็น 11.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาเมฆเคลื่อนที่มามันเร็วกว่าปกติเนื่องจากว่าลมกระแสด้านบนอ่ะมันจะเอาเมฆมันมาด้วยนะครับ เพราะว่าไงเวลาที่เมฆมันก่อตัวนะครับมันก็จะต้องใช้กระแสลมนะครับ ในการ เปลี่ยนทิศทางของมัน นะครับ เมื่อเวลาลมมันเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องของ ฝนนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับ เวลาฤดูฝนมาฝนจะตกหนักเหลือเกินเวลาฤดูหนาวมาก็จะ ฝนจะไม่ค่อยตกและก็จะตกมาด้วยสโนว์แทน ส่วนฤดูร้อนก็จะเกิดพายุฤดูร้อนอีกมากมาย นับไม่ถ้วนนะครับ ในแต่ละฤดูกาลนะครับ ในแต่ละฤดูกาลก็ไม่มีความชัดเจนยังไงให้ ได้เห็นกันเลยนะครับ บอกเลยนะครับ นะฮะทุกคนนะครับสภาพอากาศเราอาจจะยังคงมีการปรับตัวได้นะครับ ในการรับมือกับสภาพอากาศนะครับที่ ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราต้องรับมือนะครับเราต้องมีการรับมือ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเหล่านี้นะครับ เมื่อเราไม่รับมือเราก็จะอาจจะเป็นรายต่อไปที่จะ ตกเหยื่อของสภาพอากาศที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นนะครับ เวลาวันไหนที่รับมืออากาศหนาวยังไง สอนยังไงง่ายๆคือรับมือยังไงให้มันได้เท่านั้นแหละนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คืออยู่ในบ้านให้มากกว่า ให้มากที่สุด เพราะว่าในบ้านนั้นอากาศจะไม่ค่อยเย็น แต่เมื่อเราเดินออกมาข้างนอก อากาศก็จะเย็นอย่างเห็นได้ชัด เพราะทำไมนะครับเพราะว่าในบ้านมีการเก็บความร้อนไว้เพียงพอนะครับเมื่ออุณหภูมิลดลงไปถึงระดับหนึ่ง อากาศก็สามารถเย็นได้นะครับโดยจากการมีค่าเฉลี่ยคือจาก ปีที่แล้วที่ผ่านมา อุณหภูมิข้างนอกติดลบ262องศาโดยประมาณ แต่อุณหภูมิในบ้านวัดได้ที่18องศา นะเป็นงั้นด้วยเหรอ หรือบางที่ติดลบ200กว่า220อย่างเงี้ยแต่อุณหภูมิที่วัดในบ้าน ตัดกับต่างกันอย่างชัดเจนบางที่อยู่ จากอุณหภูมิข้างนอกติดลบ200แต่ วัดได้ติดอยู่ที่20องศาเอง ยังเกิน0องศาอยู่นะ แม้อุณหภูมิจะติดลบแต่ในบ้านไม่เคยต่ำ0องศาแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าอยากรู้เอาไปวัดข้างนอกดิเครื่องวัดอุณหภูมิอ่ะ ถ้าอุณหภูมิมันต่ำ กว่าค่าของที่เขาวัดมานะถ้าอุณหภูมิเครื่องวัดอุณหภูมิสามารถวัดได้ต่ำสุดถึงติดลบ40องศา ที่อากาศมันติดลบ40องศา เราก็ เอาเข้าบ้านนะครับอย่าเอาเครื่องวัดอุณหภูมิไป ถ้าบางเครื่องก็สามารถวัดได้ติดลบ40องศา หรือบางเครื่องวัดความร้อนได้มากสูงสุด50องศาหรือบางที่วัดได้0ถึง100องศาก็มีนะ จะต้องหานะครับ ติดลบ 40 องศานี่ถือว่า หนาวแล้วเนี่ยบอกให้หนาวกว่าเดิมอีกนะครับวันที่ติดลบ 40 องศาของเมืองไทย หรือว่าเมืองไทยนี่ snow ครับแทบจะเยอะขึ้นทุกวัน นะครับ ต่อไปนี้นะครับ snow จะค่อยๆเบาลงนะครับ แต่ปลายเดือนนี้คาดว่าจะมีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจกับการ์เด้นนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะพาแค่แบ่งหัวเลยอ่ะขอบคุณครับ
ในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 ตุลาคมสภาพอากาศในประเทศไทย จะมีแดดจัดโดยทั่วไป ยกเว้นภาคใต้ที่ยังคงมี snow ตกหนัก และปลายเดือนนี้ก็จะกลับมามี snow ทั่วไทยอีกครั้งหนึ่งจากพายุ ที่กำลังจะมาโหมกระหน่ำประเทศไทยนะครับ ขอบคุณครับ